ครับที่เห็ดที่ได้มานะครับ แม่ของไหวป้าแม่ของบ่าววันเขาจะโชว์ฝีมืออีกแล้วนะครับพี่น้อง นี่ มีเห็ดปิดแล้วก็เห็ดกอที่ได้มานะครับแล้วก็จะกินข้าวแลงกันนะครับกินข้าวตอนเย็นกัน ก็ได้ใส่ร่วมกับ อ่าลักชูเลยเกียงกับเอาหมอคือส้มมาปันอินนะใช่หรอ
ใช่ค่ะ
อืม ลุงก็แล้วอะ ด้วยหมกขังก็นั่นน้ำให้เออนั่นแหละ
มันมันใส่
อืมถ้าเราก็ต้องเชียงเช้าเออ
ป้อเสือนั่นแหละ แล้วผมชื่อยังมา อืม
มันชุกนะ
อืมชูกว่า ว่ามาเสือน้ำมันเราก็เอากระเทียมเสือเลยช่วยกันทำหิวข้าวแล้วไปเก็บเห็ดมาสดๆแล้วก็หิวข้าวครับท่านนี้ มีแหน่เกี่ยวมุงไงเอามาปั่นนะเฮ้ยเก่ง ช่วยกันกินช่วยกันทำ อืม อืมพออยู่ ตอนไปหาเห็ดนะครับแล้วก็แกก็พาไปมันก็ไป นะครับไปด้วยกัน คืออืม ตอนเด็กพันนั้นมาพันอยู่พันอ่ะอืม
พันก็แหละ เช่าก็แหละ
นี่นะครับที่นี่ก็
ต้องรู้อีกที
ไม่ต้องซิมผีมือนะ อ่ะดับเพื่อนกับจำจำยังไงกันเนี่ย <laughs> น่ากินซะ ใส่แล้วอยู่ เนาะ อืม อืม
ขึ้นในบ่อมไก่ยันหมาลูกในหน้าจำนะ
อืม สมมติอะไรนะ
อืมสมมติเราเขาอะไรวะ เห็ดปิดนะครับ ทางโคไว้ในเคี่ยงแล้วลิ้นกงกวายนั่น
ผักหอมมันนี่
อืม นี่ครับพี่น้องรอสักพักแล้วครับเราก็มากินกันเนาะ สวัสดีครับนั่นแหละก็มา
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเออเนี่ยกินข้าวครับมามามา เห็ดปิดที่มน อันนี้เลยเราก็อร่อยนะครับ นะครับ ให้กองกินข้าวมา หัวก้ายไหนหรือพัดตรงไหน พัดเลยพัดเลยหัวว่านั่นน่ะ
ฮัลโหล
น้ำหนักพัดไว้ดอกข้าวไหนพุทธัน
ก็อินก็
เดี๋ยวมาผูกเข้ามาโบของหัวผู้ พัดไว้กับพัดใส่ในถังไว้
ป้าน่าเห็นนั่งเดียวไอ้ของ
เออพวกก็มีเพื่อนเอาใครเอาเข้าเราเอาแต่บอกมีเพื่อนเอาใครกินแล้วเอาหูนั่นน่ะ อืม อืม
อร่อยนะ
อืม จังแบบมึงเอามึงเอาเลย เอากองกินข้าวมา มาเอามันปอนนะ ลิ้นผ้าเผา อืมอร่อย อืมกินเลย เอาปังมา
ก็คงง่ายจะบังวะ
อืม กินด้วยกันห้าคนนะครับ แบบครอบครัวอบอุ่นนะ น้ำน้ำมองอ่ะ
อืมฉันน้ำอ่ะ
อืม อร่อยนะก็ว่าอร่อยนะ
อืมอร่อย
น่าจะหมดล่างไหน
หรือว่าเห็ดแบบนี้นะเอาไปตากแห้งแล้วก็เอาไว้กินถนอมอาหารอะไรนะครับ
อืมขึ้นอะไรอ่ะ
เอาลุกไป เรื่องห้าจับมัน
อืม
เอาลุกไปไหนเนี่ย
อืม
ถ้าจำไม่เขาอุ่นแห้งน่ะไปไพ่ เขาอุ่นว่างไหนน่าจำอ่ะ
อืม
กดอิน
เอาก็เอาขุ่นด้วย อืม
อืม
พี่ดื้อน้ำหนักพี่ดื้อเรียกว่า ถ้ากินแบบนี้นะไม่ได้ยินเสียงแมวเลย ไม่รู้เหยียดเจ้าเอ็นลูก
ก็วันอยู่กัน
มันเป็นยังไงว่าว่าง
เลยก็
อืม
บ้านได้หรอ
ก้อนเขานะจ๊ะมา
được mình
มา กินน้ำ ก็มียำมากัน
được mìnhกินอ่ะ
ก้อนเขาดังอันมากก็แล้ว อืม อ่ะให้ปิดอร่อยอ่ะ
เฮ็ดเหลืองอ่ะมัน มีเฮ็ดไว้เหรอ
มีเฮ็บเหลืองมีก่อนน่ะ
อืม
แล้วเตรียมก้อนน้ำพักหาไง
มันใครเอาอ่ะมันเอาอ่ะ
เอาน้ำไว้อ่ะตัวไม่หมวย
อืม
อืม ปอปอ น้ำ เขานั้นตอนเลย
มันมาใกล้มันเต้นนั่นอ่ะ
เอาหมดก็แล้วเออเอาหมดแล้วนะจ๊ะมา จะละฮะ
มันเข่ง
มันเชียงอยู่เชียงก็เปียเลย เชียงก็หมูเชียงก็ให้หมูเพราะว่าหมูรออยู่
ไปเอามาแน่
น้องหลาน ถ้าบอกว่าชุบน้องอะไรเหรอฮัลโหลอืมอืม วันนั้นทำให้เออไม่อืม อืม
อีนึงก่อนหนึ่งเรียนเนาะ นะฮะ
นี่ไหนก็ต้องเป็นยาบำรุงให้อิน
อืม ยำ
แล้ว บำรุงร่างกายฮะ เห็ดหอมหวาน ไม่ไหนจะทำดีนะ มันสว่างเกินไปครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นเห็ด
เข้าไปในเพราะว่ามันบ่ไกลนะ มันเป็นหยัง
อืมหอยหมองหอยเขา เอาเสียงของ
เขาเขาเขา
ใจด้วย
แล้ว
หอยหมองไปเชื่อไหม
เชื่องกันหมดแล้วอ่ะ
เชียงมาแล้ว
โอเคครับพี่น้องมูชิวก็ได้ดักแรงก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปกินเห็ดปิดนะครับ เห็ดปิดแบบอร่อยอร่อยเลยนะเห็ดปิด ถ้ารู้ๆอย่างกันมัน มันไปซ่าแห้งเลยเนาะ เดี๋ยวว่า คนที่ยังไม่อิ่มก็จะกินต่อนะครับเดี๋ยวตักกับข้าวอีกโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ